ประกันชีวิตสวัสดีค่ะ คุณมีเอกสารแจ้งเตือนหนึ่งฉบับ กรุณากดศูนย์เพื่อติดต่อพนักงานฝ่ายตรวจสอบเอกสารค่ะ ขณะนี้ทางเรากำลังโอนสายไปยัง
ไทยประกันชีวิตสวัสดีครับ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรดีครับ
อ่ะเห็นโทรมาว่ามีเรื่องของประกันชีวิตมีเอกสาร คือยังไงครับ
ครับผมกับผมชื่อณัฐพงศ์ศรีเทพครับ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานตรวจสอบเอกสารของทางบริษัทไทยประกันชีวิตครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้ผมเรียนสายอยู่กับคุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
จริงๆคุณโทรมาคุณควรจะรู้แล้วล่ะ คือตอนนี้เขารู้กันหมดแล้วน้อง ว่าถ้าเบอร์โทรที่ขึ้นต้นที่ขึ้นต้นด้วย
ครับรู้ว่าอะไรครับ
มีเครื่องหมายบวกข้างหน้าน่ะไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรอก
อืมคุณลูกค้าครับ บริษัทไทยประกันชีวิตเนี่ย มีเบอร์บวกด้วยเหรอครับ ไม่ทราบว่าเป็นบวกอะไรอะครับ
เอออ่าอันนี้น้องน่าจะรู้นะ คือตอนนี้เขาถ้าพูดถึงอ่ะเอ่อตัวในในส่วนของตัวน้องเนี่ยคือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตัวจริงอะครับ